สวัสดีครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้พีทก็จะพามาดูร้านชาที่ที่หนึ่งนะครับผมที่เมืองไทเปนะครับ ชื่อว่า Oolong Tea Project นะครับผมร้านนี้ขายชาแล้วก็เป็น specialist ในส่วนของชาอย่างเดียวเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ
Uh, large uh, light roasted oolong tea
Large.
and one large spring oolong tea.
Too large.
Uh, two large.
Sugar ice.
Uh, sugar uh, ten percent for both.
Lower sugar.
Yeah.
Lower sugar ice.
เอ่อ low สำหรับเมนูก็จะมาดูหน้าร้านได้เลยนะครับ นี่เราจะประมาณนี้นะครับผมก็อ่าตัวที่มันมีตัว hash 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 key นะครับผมก็จะเป็นส่วนของที่แนะนำเนาะเราก็สั่งของที่แนะนำไปก่อนก็ไซส์จะมีสองไซส์มี M กับ L ก็คือ medium กับ large นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะครับผมอันนี้เป็นสปริงนะครับผมและอันนี้ก็คือ light tea นะครับ ลอง light tea ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ได้รสชาติของชาค่อนข้างเต็มเนาะเดี๋ยวลอง spring spring ก็ได้ชาเต็ม แต่ว่ามันจะมีความเฟื่อนนิดนึง ถ้าคนที่แบบไม่ไม่ชอบรสชาติที่มันแบบว่าเต็มเต็มเยอะเกินไปเฟื่อนเฟื่อนนิดนึงอะดูแก่ๆเฟื่อนเฟื่อนผมว่าใช้แบบสปริงแบบให้แนะนำให้สั่งแบบสปริงนะครับ แต่ถ้าเกิดใครชอบรสชาติชาที่แบบกินปัจจุบันเรื่อยๆนะครับผม light light น่าตอบโจทย์กว่านะครับผมก็มันมีชาอีกหลายตัวนะครับผมก็ยังไม่ไม่ได้สั่งกินเนาะเพราะว่าสามารถกินได้แค่ทีละแก้วสองแก้วเดียวถึงสองแก้วเต็มที่นะครับผมก็ลองแวะมาที่นี่ได้นะครับ อันนี้เป็นหนึ่งหนึ่งร้านที่แนะนำเหมือนกันนะครับผมแล้วก็แก้วมีความน่ารักมากครับมีรูปแมวนะครับผมนี่นี่ครับโหสุดยอดครับบรรยากาศหน้าร้านเขาขายราคาค่อนข้างถูกนะครับสามสิบห้าบาท แก้วใหญ่แก้วเล็กสามสิบบาทอะไรเงี้ยโอ้โหก็แสดงว่า volume ค่อนข้างสูงเหมือนกันมี Delivery มาประจำเลยนะครับผม packaging เขาก็ใช้ค่อนข้างดีนะ อันนี้ผมโชว์ดู ค่อนข้างดีมากเลย โอ้ก็อาจจะเน้น quantity ไว้เป็นหลักเลยนะครับผมแบบนี้การตกแต่งร้านก็สไตล์แบบมินิมอลนะครับ โอเคครับสำหรับการรีวิวชาของร้านนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณครับ